คุณพี่ครับขั้นแรกนะครับเราก็ต้องทำการ บ่มเมล็ดพันธุ์นะครับ ตอนนี้ ที่เห็นในกล่องนี้นะครับ เป็นต้นกล้าอายุประมาณสามวันนะครับก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ พี่น้องเห็นไหมว่าการเจริญเติบโตนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกถือว่าสูงมากนะครับถ้ามองไปเนี่ย เมล็ดฝ่อเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับจริงๆตัวนี้นะครับผมเพาะมาหลายครั้งแล้วนะครับและเมล็ดเหลือก็เลยโรยไปนะครับสายพันธุ์นี้เป็นสลัดนะครับเขาเรียกว่าสลัดคอสนะครับจะมีคอสเขียวสีแดงก็มีนะสีแดงก็มีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นกล้า เพาะแค่นี้ก็พอนะครับแบ่งเพาะได้หลายครั้งนะครับอันนี้เป็นรอบที่สามของการเพาะตัวนี้เขาเรียกว่าสลัดนะครับ butterhead นะครับเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนดอกกุหลาบพันธุ์นี้อร่อยมากนะครับคอสนี้ก็อร่อย ก็คือขั้นตอนแรกมันก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นแบบที่คุณเห็นนะครับตรงปลายของต้นสลัดนี่แหละพี่น้องก็นำมาแล้วก็โรยโรยโรย โรยลงไปโรยลงไปปิดฝาไว้ นะครับ ก่อนที่จะปิดฝานะครับใช้ฟอกกี้นะครับพ่นพ่นไปฟึบฟึบฟึบก็ถือว่าจบขั้นตอนปิดฝานะครับให้สนิทปิดให้สนิทเลยนะปิดให้สนิทแล้วพักแบบนี้สามวันเปิดออกมาจึง พึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ช่างนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเมล็ดไม่แย่จนเกินไปวิธีนี้งอกแน่นอนส่วนวัสดุเพาะที่เห็นดำๆตรงนี้นะครับผมใช้พิทมอสนะครับได้นะครับงอกดีถ้าใครไม่สะดวกเป็นวัสดุอื่นก็ได้นะครับจะเป็นวัสดุเพาะเช่นการทำเองนะครับปุ๋ยหมักผสมดินก็ได้นะครับแต่ถ้าง่ายที่สุดและเปอร์เซ็นต์การงอกสูงสุดในตอนนี้ที่ผมทดลองนะครับและสะดวกด้วยนะก็จะเป็นพิทมอสนะครับซึ่งเราโรยไปนิดเดียวก็ไม่ได้ถึงกับเปลืองเยอะนะครับก็สามารถเก็บไว้ทำได้หลายรอบนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผ่านมาสามวันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเปิดฝากล่องออกนะเปิดออกเลยนะครับ ไม่งั้นนะครับเขาจะยืดนะครับถ้าต้นกล้าเท่านี้นะครับโอเคพอดีเหมาะสามวันพอดีเหมาะเราต้องเปลี่ยนสถานที่ครับ ทีนี้คุณพี่นะครับก็ย้ายออกมาไว้ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับสังเกตไหมว่าแสงเนี่ยมันจะมากขึ้น ไม่ได้ไว้ในชายคานะครับไม่ได้ไว้ชายคาไว้ตรงใต้ร่มต้นไม้นะครับก็จะมีช่องแสงนะครับลอดมาบ้างนะครับเห็นไหมครับ ก็จะโดนแสงแบบอ่อนๆนะครับในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราเพาะไว้สามวันงอกก็จะได้ต้นเท่านี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ มาเอาไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมื้อรืนนี้นะครับผมจะบอกไปตามหน้างานนะครับว่าควรทำยังไงต่อไปนะครับ ข้ามมาจากเช้าวันที่สามนะครับตอนนี้เช้าวันที่ห้านะครับตอนนี้ก็ให้น้ำนะครับแล้วก็นำต้น กล้าสลัดนะครับออกแดดเลยพี่น้องออกแดดเลยนะครับ วันนี้จะโดนแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่ม เพราะว่าถ้ารดน้ำชุ่มเนี่ยเขาสามารถโดนแดดได้แรงๆนะครับ จริงๆต้นกล้านะครับหรือพืชส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบแดดแต่น้ำต้องถึงนะครับ ห้าวันต้นกล้าสลัดเราได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ใบจริงนะครับถ้ามองด้วยตาเนี่ย อ่ายังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นวันที่ห้านะครับแต่เป็นตอนเย็นนะครับซึ่ง ฝนตกนะครับ ไม่ได้เจาะ กระถางนะครับวิธีนี้ก็ ย้ายลงถาดเลยครับแบบนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรมีใบเลี้ยงแล้วนะครับแบบนี้ก็ดีโตไวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยังไงอ่ะถ้าใครแบบไม่ได้โดนฝนตกเหมือนผมก็ต้องใส่น้ำเปียกแบบนี้เวลาดึงนะครับเขาจะเป็นเส้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับระบบรากเขาจะไม่ขาดเลยนะครับยังไงก็ต้องใส่น้ำเต็มแบบนี้ในวันที่ย้ายก้าออกนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมย้ายก้าของตอนเย็นวันที่ห้าครับ ต้องขออภัยนะครับอาจจะต้องถ่ายตอนกลางคืนบ้างนะครับ แต่ก็พยายามให้คุณผู้ชมนะครับได้รับนะครับสาระไปเต็มๆนะครับ ทีนี้ก็จากที่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าดึงออกมาเนี่ยมันจะดึงแบบ รากจะไม่ขาดเลยนะครับรากจะไม่ขาดเลยนะครับ ทีนี้พี่น้องก็ นำวัสดุเพาะนะครับหรือว่าเรียกว่ามีเดียหรือจะพิทมอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับ มาวางไว้อย่างเงี้ยครับพี่น้อง ก็คือรากเขาไม่ขาดเลยนะครับแบบเนี้ยใส่น้ำไปเยอะๆแบบเนี้ย โอเค นี่นะครับ การนะครับใส่วัสดุเพาะไม่ต้องกดวัสดุนะครับเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำจะยุบเข้าไปเองนะครับ นี่ครับรากไม่มีขาดเลยนะฮะ ถ้ารากขาดเป็นอะไรไหมนะครับก็ไม่ได้เป็นไรพี่น้องก็สามารถที่จะ เนี่ยแบบรากยาวๆเนี่ยเวลากดลงไปขาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะ เวลาดึงเนี่ยครับรากแบบ เห็นชัดไหมครับว่ามันไม่เป็นไรเลยนะฮะ ผมก็จะวางไว้เป็นแถวๆอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ เกินมาต้นนึงนะครับก็ไม่เป็นไร ก็มาใส่ใส่ลงไปเวลานั้นนะครับก็ใช้ไม้นะครับของผมเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับก็กดลงไปเลย รากขาดก็ไม่เป็นไรนะครับกดลงไปเลย ลึกๆเลยนะครับให้แบบโผล่มาเฉพาะใบนะครับ นี่ครับกดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนอ่าเสร็จพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะเนี่ยใส่ลงไปเลยไม่เป็นไรครับไม่ได้ตายง่ายนะครับสลัดอะถ้าเราทำถูกวิธีแล้วก็เสียบเสร็จก็รดน้ำแค่นั้นเองครับ หลังจากที่เสียบต้นกล้าไปได้เมื่อวานนะครับตอนนี้ อายุต้นกล้านะครับเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือใบจริงนะครับอย่างที่บอกไปก็ประมาณนี้ฮะที่จะมีใบจริงคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะมีใบจริงแบบนี้นะครับ ให้เราได้เห็นนะครับ ก็ อันนี้ตรงนี้เรียกว่าใบเลี้ยงนะครับส่วนใบจริงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ งอกนะครับ ฝั่งนู้นก็งอกเหมือนกันนะครับ จะทั้ง butterhead และสลัด cos นะครับ ก็เจริญเติบโตมีใบจริงนะครับ ตอนนี้แสงเป็นยังไงนะครับ เราให้โดนแสงแดดนะครับ ก็คือ โดยอ้อมนะครับ ยังไม่ใช่โดยตรงนะครับ ถ้าเป็นเมลอนเนี่ยออกแดดกลางแจ้งเลยนะครับ ที่โล่งแจ้งเลย แต่ส่วนตัวนี้ ถ้าแดดอ่อนๆเราสามารถโดนได้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แดดแรงๆนะครับ เราย้ายเขานะครับ มาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ให้โดนแดดลำไรนะครับ ก็จะได้นะครับ โดนแสงเต็มที่ แต่ยังไม่ต้องให้สู้แดดนะครับ ไม่ต้องให้สู้แดด เพราะว่าผมทดลองดูแล้วนะครับ เขาแบบนี้เขาจะโตได้ดีกว่านะครับ ต้นก็ไม่ได้ยืดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ